ครับนะครับขอฝากร้านเพื่อนผมนิดนึงครับอยู่ที่ตึกแดงตรงข้ามสวนจตุจักรนะครับ อ่านะครับตึกแดงนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ชั้นสี่นะครับโซน B ครับผมร้าน บี พี Nail นะครับผม ก็ร้านขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับ เสื้อผ้า HipHop นะครับ นะครับตามที่เห็นเลยเลยนะครับมีทั้งลายการ์ตูนลายวงดนตรีนักร้องศิลปินต่างๆนะครับ ฝากด้วยครับเอาราคาให้ไปสอบถามกับทางเจ้าของร้านเองดีกว่านะครับเพราะว่าเสื้อแต่ละตัวราคาต่างกันนะครับ อ่านะครับ ฝากร้านเลยนะครับผม อยู่ที่ตึก แดงนะครับผมอ่าย้ำอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมฮะ ลูกค้าเข้ามาดูเยอะแยะเลยครับผม นี่นะครับ นะครับก็เสื้อประเภทแนว HipHop แรปอะไรแบบนี้นะครับ ครับราคาแตกต่างกันไปครับของแต่ละตัวนะครับ
อยากใส่แบบพอดีตัวอะไรเงี้ยครับ
งั้นมาสอบถามกับทางเพื่อนผม เองเลยเลยนะครับผม
ได้เลยครับ
ครับบางตัวก็ลดราคาอยู่นะครับ นะครับ
โอ้ยผมกินเหล้าแล้วผมโดนเทเทหมดแล้ว
สวยๆทุกตัวเลยนะครับผมมาเลือกซื้อได้เลยนะครับ ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม อ่านะครับวันนี้ผม Boat Usedcar ก็ขออนุญาตมาฝากร้านเพื่อนผมนิดนึงนะครับผม
ไปไว้ไหน
นะครับ ก็ ขอบคุณครับลูกค้าทุกท่านที่ติดติดตามนะครับผม อ่านะครับเราไม่มีเรื่องรถเรื่องเดียวนะครับมันมีเรื่องที่สถานที่ท่องเที่ยว และว่าร้านค้า นะครับเดี๋ยวอนาคตก็ถ่ายร้านอาหารด้วยด้วยนะครับ อ่าใช่ไหมครับก็ ทุกอย่างก็เป็นปัจจัยของมนุษย์ของเรา ใช่ไหมครับ อ่า ครับไม่ว่าจะกิน จะเที่ยว เสื้อผ้านะครับผมแล้วก็รถนะครับ ครับแต่ผมจะเน้นเรื่องรถเป็นส่วนใหญ่นะครับผม อ่าแต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตฝากร้านเป็นผมนิดนึงนะครับผม ครับ ก็ติชมกันได้เลยนะครับผม น้องไม่ต้องเกรงใจเลยครับผมได้นำไปนำไปไปแก้ไขนะครับ ครับผม Boat Usedcar ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้ดูเลยเพราะว่าเน็ตแม่งไปไม่
ดูไปแล้ว
เข้ามันจะไม่ใช่ตรงเนี้ย
ดันได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองเดี๋ยวนะดัน
เห็นไหมโบ๊ทโบ๊ทไปไหนวะเห็นไหมคนเห็นไหม คนดูเห็นไหมกูบอกแล้วเนี่ยกูแนะนำเนี่ยน่ารัก เอามาเอามา
อืม